สวัสดีครับวันนี้ผมมาชมแผ่บารมีหลวงปู่ขำ เกสาโรนะครับ เหรียญเสมาแปดรอบนะครับ เก้าสิบหกปีนะครับ อันนี้เป็นชุดนำเลิกนะครับ หนึ่งในเก้าองค์นะครับ เดี๋ยวเรามาชมครับ ชุดนำเลิกจะเป็น มีผ้ากำมะหยี่สีน้ำเงินนะครับ รุ่นนี้ต่อไปแรงมากครับ น่าจับตามองครับ นี่เป็นเหรียญเสมานะครับ ทองแดงผิวไฟนะครับ เป็นเลขเก้านะครับ นี่เก้าองค์ ของแท้จะคมชัดนะครับ นี่นะครับ นี่อยู่ในซีนนะครับ ไม่แกะเลย เลขเก้าสวยๆนะครับ ที่ระลึก ฉลองอายุครบแปดรอบนะครับ หลวงพ่อขำวัด หนองแดงนะครับ จังหวัดมหาสารคามนะครับ เดือนนี้สร้างปีสองห้าหกหกนะครับ จะมีโค้ดตอกนะครับ นี่อันนี้แปดรอบ นี่เลขเก้านะครับ โค้ดศาลา สวยนะครับ เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่น่าจับตามองนะครับ ใครยังไม่มีรีบไปหาเช่าในกลุ่มได้นะครับนะ ฝากกดติดตามเลยนะครับ ใน YouTube นะครับ เดี๋ยวจะมีพระมา ลงให้ศึกษานะครับ เหรียญนี้ยังไม่มีปลอมนะครับ ยังเช่าหาได้นะครับ เหรียญของแท้สวยมากครับ นี่ก็สร้างน้อยนะครับนะ เหรียญนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ เจ้าของมีเจ้าของแล้ว ครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ